สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำผึ้งนะคะ วันนี้น้ำผึ้งจะมาเป็นผู้รีวิว นิตยสารแจกฟรีเล่มนี้เลยค่ะ นิตยสารเล่มนี้นะคะ เป็นนิตยสารประจำของ AYADAGuitars เลยค่ะ ชื่อนิตยสารว่า Guitar Classic Magazine ค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ เป็น volume หนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้าปกเด่นเป็นสง่านะ เป็นภาพของอาจารย์จิ๊บดนุเชษฐ์ของเรานี่เอง รับรองว่าน่าสนใจสุดๆ แน่นอนค่ะ นิตยสารเล่มนี้นะคะ จะพูดถึง global news ต่างๆ รวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราด้วยเกี่ยวกับกีตาร์คลาสสิก จะเป็นอีเวนต์ต่างๆที่น่าสนใจ รวมไปถึงรีวิวเพลงต่างๆด้วย ใครสนใจอย่าลืมเข้าไปดูนะ ในเล่มนี้เองเพิ่งได้ลองดูแล้วนะคะ มีรีวิวกีตาร์ด้วย ใครที่สนใจเรื่องกีตาร์คลาสสิกเนี่ยไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าจะเป็นกีตาร์ของช่างกีตาร์แนวหน้าอย่างโดมินิกเวิร์สนะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Double Top Model เลยค่ะ ไฮไลท์ของเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของอาจารย์จิ๊บดนุเชษฐ์ค่ะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นนักกีตาร์คลาสสิกที่เก่งมากๆเลยนะคะ ภายในเล่มทุกท่านจะได้พบกับเรื่องราวของอาจารย์ รวมไปถึงแรงบันดาลใจในการเริ่มเล่นกีตาร์คลาสสิก และการต่อยอดทางด้านกีตาร์คลาสสิกด้วยค่ะ ความน่าสนใจของนิตยสารนะคะ ที่หาได้ยากเลยแต่เราหาได้ในเล่มนี้นะคะ ก็คือมีการเจาะลึกบทเพลงที่น่าสนใจอย่างเพลง The Old Lime Tree ค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงโฟล์กซองของรัสเซียค่ะ เป็นเพลงฮิตติดหู แถมยังมี arrange มาเป็นเพลงของกีตาร์ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ติดตาม background ของเพลงเพลงนี้จริงๆ ลองไปอ่านในเล่มดูเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้ในนิตยสารเล่มนี้ยังมีกีตาร์ exercise ให้ทุกคนมาลองฝึกกันด้วยค่ะ แถมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เพิ่มเติมให้เราเล่นได้เก่งขึ้นด้วย เทคนิคต่างๆนะคะ จะมาจากอาจารย์กวิน หรือคุณกิติกวินนี่เองค่ะ กระซิบเลยนะคะว่าดีมากจริงๆ มีทั้งตัวโน้ตแล้วก็มีทั้งคลิปให้ดูอย่าลืมติดตามกันนะ สำหรับนี่ก็เป็นภาพรวมของ volume หนึ่งของเรานะคะ น่าสนใจใช่ไหม ใครที่อยากได้ไปอ่านเล่มจริงเนี่ยหมดแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าทาง AYADA เนี่ยก็มีเว็บไซต์ที่ให้ทุกคนเข้าไปอ่านนิตยสารได้เรื่อยๆเลยค่ะ โดยสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ AYADAGuitars เติม S ด้วยนะ .com ค่ะ ส่วนตัวพึ่งเองเก็บเล่มจริงเอาไว้แล้ว <laughs> ไม่อยากจะขิง สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆในการถ่ายทำนะคะ Metal Coffee Cafe อยู่แถวๆคลองถมนี่เอง สวยบรรยากาศดีกาแฟอร่อยค่ะ เอาไว้มาพบกัน volume สองนะ บ๊ายบาย